Buy Stop Sell Stop คืออะไร กลไกการทำงานเป็นอย่างไร Trader 101 ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Buy Stop และ Sell Stop ซึ่งเป็นคำสั่ง pending order หรือคำสั่งรอดำเนินการที่เทรดเดอร์ใช้ในการซื้อขาย เครื่องมือที่ช่วยให้เทรดเดอร์วางกลยุทธ์ล่วงหน้าทำให้ไม่ต้องเฝ้ากราฟ จนราคาจะมาถึงจุดที่ต้องการเปิดออเดอร์อีกด้วย Buy Stop คือการตั้งคำสั่งสำหรับการเปิดออเดอร์ซื้อ หรือเปิดออเดอร์ Buy ในตำแหน่งที่สูงกว่าราคาตลาดในปัจจุบัน โดยเทรดเดอร์คาดว่าราคาอาจมีการทะลุแนวต้าน หรือทำการ breakout และราคาจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อราคาตลาดไปถึงจุด Buy Stop หรือราคาในระดับ Buy Stop ที่เทรดเดอร์ตั้งไว้คำสั่ง Buy Stop ที่ตั้งไว้จะถูกดำเนินการโดยทันที Sell Stop คือการตั้งคำสั่งสำหรับการเปิดออเดอร์ขาย หรือเปิดออเดอร์ sell ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าราคาตลาดในปัจจุบัน โดยเทรดเดอร์คาดว่าราคาอาจมีการทะลุแนวรับ หรือทำการ breakdown และราคาจะลดลงเรื่อยๆ เมื่อราคาตลาดไปถึงจุด Sell stop หรือราคาในระดับ Sell stop ที่เทรดเดอร์ตั้งไว้คำสั่ง Sell stop ที่ตั้งไว้จะถูกดำเนินการโดยทันที เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคำสั่ง Buy stop และ Sell stop วิธีการใช้งานไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับ Trader 101 ในคลิปหน้า โปรดติดตามว่าเราจะนำความรู้ข้อมูลหรือเทคนิคอะไรมาฝาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Markets4you Thailand เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปของเรา